反正那那
เย้
สวัสดีครับ วันนี้เราซื้อเค้กให้อาดาวกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาร้องเพลงกัน มาปีมานี่ไง เดี๋ยวเรามาร้องนะ พร้อมกันแล้ว เอาเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
Birthday Happy birthday Happy Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday to
to you โอ้โห ดาวรู้งานครับโง่หมดแล้ว
那爷爷爷爷啊，爷爷爷爷没好笑，是吧？
โอ้โห ต้องเป่าคนละนิดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจุดหมายแล้วก็ให้เนาะยาย่าเป่ากันนะ
哎呀，啊爷爷个铺来啊的，
เออ
有好的，有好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 。
อ่า
ยังไม่ได้ต่อเลย
ใช่ เราต้องเป่าอ่ะดาวนี่ร้องยังไม่ทันเสร็จเป่าแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ เอามาหนึ่งสองสามหัวหัว
哎呀，
Happy อ่าเอายายาเป่าเลยโอเคเออโอเค
啊耶，哎呀不不，
ตบมือตบมือเรามาตักเค้กกันอ่ะเราให้อดาวตักกันนะครับมา
มันไปช่วยหน่อย
来吃吃吃吃，
อ่าชื่อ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 
哎呀老
อ้าวไม่มี
吃了的，
มีถ้วยเหรอ
那个那个来，
อ่ะ
哎呀，开呀不叫，
โอเค
吃了，
นี่ไงเดี๋ยวเรามาให้อ่ะ
โอ้ยเพื่อน
no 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 ตักกันอ่ะ
来一个一个，弄一个天，
อ่ะ
หนึ่งให้คนตัดคลิป
มาไม่เป็นไรใช่
ทีละคนเหรอ
嗯，
เราต้องตักย
ตักเองเหรอ
ยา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 เธอจะกินเท่าไหร่เอ่ย
ไม่รู้
กินเยอะไหม
เอาเด้อ
โอ้โห
เด็ก
มาเดี๋ยวเรามาตักเค้กแล้วก็แบ่งกันกินกัน แล้วเราแล้วเราก็จะกินแบบเยอะๆ แล้วก็ให้หมดเร็วๆดีกว่า มา
โอเคเอาไป
เอามา
กินด้วยกันเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ เราต้องกินใครตัดเยอะก็ได้กินเยอะนะจ๊ะ
来来来妈，
โอเคแต่จะให้น้องดันจะให้ผู้ใหญ่หัน่
ใช ให้ดาวตักก่อนเนาะ
แล้วหนูหันเองเป็น
มา
หนูหันเองนะ
อะดาว อะดาวเรามาตักกันหนึ่งสองฟาม
啊，
เราตัดเองนะ
ใช่
嗯
แล้วก็อีกนิดนึง
พอตัวนะ
อีกฝั่งหนึ่งอะดาวเอา
ไปฟังเนอะ
嗯，
อะดาวตักเป็นไหมจ๊ะ
อันดับปันไม่เป็น
อาดาวให้กินช็อกโกแลตยาวไปปุ๊บ นี่ของอาดาว
ถ่ายรูปด้วยเหรอ
ใช่ มายายาตัดสี ตัดได้ไหม ตัดเป็นไหมเอ่ยหนึ่งสองโอ้โห ตัดเยอะมากค่ะ
ถ้ากินเยอะ
แล้วก็ท่านี้โอ้โห
ไม่แก
เก่งมาก มา เดี๋ยวเราไปเอาถ้วยกันแล้วใส่จานแล้วมากินด้วยกันนะคร
นี่มาติดมือด้วยนะ
ับ เออกินได้กินได้เราต้องแกะก่อนนะแบบเนี้ย แบบนี้เราต้องแกะ อ่ะเดี๋ยวเรากินเชอร์รี่ก่อนดีไหม
ให้ดิฉันเรียกเหรอ
กิน อ่ะ อ่ะอ่ำอ้าวไม่กินเหรอ
โอเค นี่
กินเชอร์รี่โอ้เดี๋ยวรอก่อน
อุ้ย
โอ้แตกหมดแล้ว
น้องดาวเอง
啊，
อืม ว้าว
ว้าว
เอา
โอ้โห แข็งมากเลย
爷爷爷公仔，
อ้าวยายะนี่ไงที่ยายะต่างนี่ไง นี่ไง โอ้โหตาเยอะมากเลยนะ
那么啊娘啊，
โอ้โอ้โห
โอ้ นั่นแหละ ให้
มา
ของน้องดาวไม่ใช่เหรอ
อ่า อันนี้ของอายายาใหญ่
เอาเลยย่า
ๆ แบบนี้
ไม่ใช่ของน้องดาวยังของหนู
อ่า อ๋อ แล้วของยาย่าล่ะ
นี่หนูเอาอันนี้ไว้
อ๋ออ๋อโอเค โอเค มา
ไหนไหนพูดว่า
อืม
อ่ะตัดสิ
ล่ะ
ตัดสิ
นี่หนูจะเอา
ยังไม่ได้ตัดเลย อ๋อ ตัดไว้แล้วเหรอ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อืม
เรานี่ดูผิดได้ยังไงเนี่ย
ย่าอามาก็มีไหนมาล่ะ
อืม
กินเลย กินเลย อ่ะ
นี่ไม่ได้กินไอ้ถ้วยก่อนนี่นะ
เอาเอา
อ่ะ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 
ไม่ได้ถ้วยเลย
ใส่ปุ๊บอ่ะอายา
เอ้ยน้องดาว
ใช้ช้อนกินสิ ลองกินดูสิ
โอเคมันอร่อยนะ
อ่ะ ลองกินแล้วก็บอกว่าอร่อยสิ
อร่อยนะ
อร่อย เออ มา มา เดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคร
อัร่อยนะช็อกโกแลตนะ
บ อ่ะใช่
อ้า
ไม่ใช่ช็อกโกแลตก็อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะ อ่ะ อ้าว ดาวไม่กินอ้าวดาวไม่กิน เดี๋ยวเรากินคนเดียวก็ได้
กิน
อ้าว อ่ะ อ้าวไม่กินอีกแล้ว
กินก่อนแล้วนี่
อ่ะดาวไม่กินอีกแล้วยาย่ากินลูกสีเชอรี่ไหม
อ้า
กินไหม ว้าวอาดาวจะกินหรือไม่ เดี๋ยวมาดูอาดาวนะครับอาดาวก็กินเหมือนกัน ว้าว เก่งจัง
กินเยอะนะอร่อยเกิน
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวถึงตาเรากินแล้วเนาะ
ช็อกโกแลตก็มี
อืม อืม
ยาย่ายาย่าให้ดู
โอเค
อันนี้ก็โอเค
อ๋อบ๊ายบายหน่อยสิบ๊ายบายอาญาบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย โอเค